สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านครับ พบกับผมอีกเช่นเคยครับกับชาวไร่นา Channel วันนี้ก็พาท่านผู้ชมนะครับ มาชมรถแทรกเตอร์ครับ รถแทรกเตอร์น้องเล็กของทางค่ายยันม่าครับ ยันม่า EF 393T ครับ ขนาด 39 แรงม้าครับ ตัวนี้ใช้เครื่องยนต์ 3 สูบนะครับ แบบ Direct Injection ครับ ระบายความร้อนด้วยน้ำ ตัวนี้ใช้ยางหน้าเป็นยาง 8 นะครับ ขอบ 16 ส่วนยางหลังเป็นยาง 12.4 ขอบ 24 ครับ นี่ก็จะเป็นงานหลวงนะครับ งานลอกคลองส่งน้ำครับ แล้วก็เอาดินขึ้นมาทำเอาดินขึ้นมาถมครับ ถมคันกั้นน้ำให้มันสูงขึ้นครับ ยันม่า EF 393T ตัวนี้ไม่มีระบบ Smart Assist Remote นะครับ ตัวนี้จะไม่มี GPS ติดรถมาด้วยครับ ก็จะมีแต่ตัว YM Series นะครับ แล้วก็มีรถยันม่าที่มีขนาดสูงขึ้นไปครับ ส่วนราคาของยันม่า EF 393T ตัวนี้ครับ ราคาเงินสดนะครับ พร้อมใบมีดดันดิน จะอยู่ที่ 504,000 บาทนะครับท่านผู้ชม 504,000 บาท ควบคุมการบังคับเลี้ยวด้วยระบบไฮโดรสเตติกนะครับ คือใช้ระบบไฮดรอลิกนะครับในการบังคับเลี้ยวรถ น้ำหนักรถของยันม่าตัวนี้นะครับ จะอยู่ที่ 1,000 กับอีก 90 กิโลกรัมนะครับ ไม่รวมใบมีดดันดินนะครับท่านผู้ชม 1,090 กิโลกรัมพี่หลงครับ Mitsubishi Fuso 220 Turbo ครับ 10 สปีด ตัวนี้เห็นพี่เขาบอกว่า ใช้งานยังไม่ถึงปีนะครับ ประมาณ 10 เดือนครับ ยังใหม่ๆอยู่ครับ ฝั่งนู้นนะครับ ก็โกปิโก้ครับ SK 200 ครับ ขุดลอกครับ ขุดลอกคลองส่งน้ำครับ แล้วก็เอาดินมาถมนะครับ มาถมคันกั้นน้ำครับ ส่วนคลองนี้เขาก็จะทำเป็นลู่วิ่งนะครับ เป็นสวนสาธารณะครับ ต่อมาชมรถยันม่า EF 393T กันต่อครับ ไหวไหมครับ ไหวไหม ตัวนี้คือยันม่า EF 393T นี่คือเป็นแทรกเตอร์ที่เป็นน้องเล็กที่สุดนะครับ ของทางค่ายยันม่า ตัวนี้คือจะแรงม้าต่ำที่สุดนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับกับผมเองก็ขอจบการนำเสนอไปเพียงเท่านี้นะครับ สำหรับท่านใดที่เข้ามาชมนะครับ ยังไม่ได้กดติดตามก็ฝากกดติดตามด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมครับ ชาวไร่นา Channel นะครับ ครับขอบพระคุณทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับชมครับ สวัสดีครับ